สวัสดีครับคุณแม่วันนี้พาคุณแม่มาทำอะไรครับ
นั่นน่ะสิมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้คุณพ่อมีประชุม serviceplan แต่ว่าประชุมช่วงบ่ายเรามากันถึงตอน สิบโมง เดินดูบรรยากาศรอบๆไหมคุณแม่
อ่าไปดูบรรยากาศรอบๆกัน
รีสอร์ทริมโขงแล้วค่อยไปหาอะไรกิน
เราจะไปตรงไหนแล้วเนาะคุณพ่อเอ้ย
ฟืบเดี๋ยวตัดกลับมาตอนหาที่นั่งกินได้แล้วกันเนาะ ไหนดูหน้าคุณแม่ชี้เปิดหน้ากากชี้แต่งหน้ายังไงเก๋อ
เงี้ยว
คุณแม่คนสวย คุณแม่หายหงุดหงิดยังครับ
ดีขึ้นแล้วครับแม่ไม่หงุดหงิดครับ
ฟังคุณพ่อบ่นนะครับบ่นแบบไม่เห็นหน้าเนาะ งานประชุมวิชาการสุขภาพเขตแปดมาเพื่อทำแผนยุทธศาสตร์ห่วยแตกฮะ เริ่มทำบ่ายโมง แต่ในตารางมาตั้งแต่เช้ามาฟังวิชาการ ฟังอะไรฮะ ตั้งใจจะจัดเพื่องานเกษียณก็เขียนไม่ตรงๆเลยฮะ มันไม่มีประโยชน์ มาถึงไม่มีที่ให้อยู่ บอกบ่ายโมงค่อยมา เบรกก็ ฮะ ลำไยสิบเม็ด ขนมเค้กหนึ่งก้อน นมเปรี้ยวดัตมิลสีส้ม ขวดน้ำ กับข้าวหากินเอง ครับ ดีฮะ รีบแจกโล่ฮะ เดี๋ยวรับรางวัลแล้วรีบกลับฮะ คราวหน้ามีวิชาการก็ ไม่ต้องเชิญฮะ เดี๋ยวจะทำงานส่งไปให้ ไม่ร่วมฮะ ไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่พัฒนาไปไหน ก็อย่างที่เห็นนะฮะท่านผู้ชม ห่วยแตกฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกับข้าวที่แสนอร่อยกันดีกว่า กับข้าวมาแล้ว ตำแตง ปลาลวกจิ้ม ปลาน้ำโขงลวกจิ้ม
อาน้องของ
ภรรยาพูดหน้าตาชดช่วยแล้วก็ดีใจที่ได้กินอาหารสักที นานานา
ลูกๆหนูก็หิว
เอาพังพินาศหมดแม่
แล้ว
<laughs> มามากินข้าวแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คุณแม่กินหมดแล้ว ดูลูกๆก็ท้องโต ซากอาหารที่คุณแม่กินเพียงคนเดียว คุณพ่อไม่กินอะไรเลย คุณแม่ ตอนนี้เที่ยงแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่ง ถึงจะได้เข้าไปทำงานจริงๆ แล้วก็รีบกลับ มันช่าง น่าเบื่อจริงๆ